รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่อำเภอปงจังหวัดพะเยาที่นี่นะคะเขาขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของทะเลหมอกธรรมชาติแล้วก็อากาศที่บริสุทธิ์ค่ะซึ่งหัวใจสำคัญของอากาศที่ดีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ก็คือผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณรอบๆเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปทำความรู้จักกับชุมชนพี่น้องชาวเมียนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจนเกิดเป็นการรวมตัวกันทำกิจกรรมช่วยลดการปล่อยคาร์บอนเพื่อเตรียมตัวเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำภายใต้การดูแลของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงปังค่าและนี่แหละค่ะคือกุญแจสำคัญในการลดโลกร้อนอย่างยั่งยืนเพื่อประโยชน์ของคนทั้งโลก
เป็นชุมชนที่อยู่ร่วมกับป่ามาช้านานมากแล้วนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ทางชุมชนเองเนี่ย มีความตระหนักและรักในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง ก็เลยพอเห็นมีโครงการ คาร์บอนต่ำของทางโครงการหลวงกับร่วมกับสถาบันเนี่ย ทางชุมชนเลย คิดว่าเป็นโครงการที่ดีที่เราสมควรจะเข้าไปร่วมครับผมในอดีตเนี่ย จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้เฒ่าผู้แก่ถ้าเขาเล่าสู่กันมาคือ ย้ายถิ่นฐานมาเนี่ยเนื่องจากความแห้งแล้งของถิ่นเดิมก็คือประเทศจีนนะครับที่ทาง บรรพบุรุษได้ย้ายลงมาเพื่อหาที่อยู่ใหม่ที่มีความอุดมสมบูรณ์จนมาพบเจอกับประเทศไทยเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยเราต้องมีการเตรียมตัวตั้งแต่ระดับของชุมชน
อืมค่ะ
และรวมไปถึงหน่วยงานและก็องค์กรที่เขาจะเข้ามาร่วมกับเราสำคัญที่สุดก็คือชุมชนต้องมีความร่วมไม้ร่วมมือกันถึงจะทำให้เกิดการขับเคลื่อนโครงการต่างๆได้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับผมต้องบอกว่าชุมชนมีใจที่จะร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่กับ ธรรมชาติอยู่กับป่าอยู่แล้วชุมชนคาร์บอนต่ำเนี่ยจริงๆจะต้องมีอยู่5มิติ
อืม ค่ะ
ก็คือมิติแรกก็คือ มิติของเรื่องอาหารปลอดภัย ก็คือเราจะต้องผลิต ผลผลิตของทางด้านการเกษตรในภายใต้มาตรฐานอาหารปลอดภัยคือหรือ GAP
อาอา
ครับผมมิติที่1 เนี่ยเราทำร่วมกับทาง โครงการหลวงปังค่าครับผม
อืมค่ะ
แล้วในส่วนของมิติที่2เนี่ยเป็นมิติของด้านสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
การอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นป่าต้นน้ำหรือป่าใช้สอยของชุมชนนะครับ
อาค่ะ
ในส่วนเนี้ย ของทางชุมชนเองได้มีการดูแลรักษาป่ามาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2537 มิติที่3นี่เป็นด้านเครื่องของสาธารณสุขครับ ในส่วนของมิติที่3เนี่ยเราจะเน้นเรื่องของ คุณภาพชีวิตไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตประจำวันแต่ที่เน้นหนักก็คือเรื่องของขยะเรื่องของขยะของชุมชนเนี่ยเราต้องการให้มีการคัดแยก
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นทางเลยคือเป้าหมายจริงๆเนี่ยผมต้องการก็คืออนาคตเนี่ยเราต้องการให้ขยะเป็นศูนย์ในชุมชน้
โอ
นะครับ
ค่ะ
มิติที่4เนี่ยจะเป็นมิติของด้านความเข้มแข็งของชุมชน ก็คือเราต้องมีการวางแผนในการพัฒนาชุมชนว่าเราต้องการไปด้านไหน
ค่ะ
ต้องมีการวางกรอบวางแผนแล้วก็แผนพัฒนาต่างๆเนี่ยครับมิติที่5นี่เป็นมิติของด้านพลังงานก็คือจะเป็นการ ใช้พลังงานทดแทนนะครับในส่วนนี้
อืม
ก็คือพยายามลดการใช้พลังงานจากอย่างเช่นพลังงาน ไฟฟ้าพลังงานเชื้อเพลิง
อาค่ะ อืม
น้ำมันอะไรพวกนี้ครับลดการใช้แก๊สหุงต้มเนี่ยทางชุมชนเราก็มีการใช้ฟืน ซึ่งฟืนเนี่ยมาจาก ผลผลิตก็คือไม้ผลที่เรามีการตัดแต่ง กิ่งไม้ทุกปีบอกตรงๆว่าเราซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างมากที่ท่านได้โปรดให้มี โครงการหลวงขึ้นมามีความยินดีที่ได้ เข้าไปร่วมโครงการและทำให้พัฒนาคุณภาพชีวิตของ คนในชุมชนหลายๆคนได้ รับรู้และได้ปฏิบัติตามแนวทางของพระองค์ท่าน จนทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นของโครงการหลวงก็ดีหรือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็ดีซึ่งชุมชนเองก็นำมาปฏิบัติต้องบอกว่าเราซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างมากครับผม
วันนี้ขอบคุณพ่อหลวงมากเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเรายังอยู่กันต่อนะคะ เพราะว่าเราจะไปเดินดูกันค่ะว่า ในตัวของชุมชนของหมู่บ้านของแต่ละหลังเนี่ยค่ะเขามีการเตรียมตัวยังไงกันบ้าง เพื่อเข้าสู่การเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะทุกคนที่นี่เนี่ยเขามีการเตรียมความพร้อมเตรียมตัวเพื่อจะเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำซึ่งมิติแรกเลยเนี่ยที่พ่อหลวงพูดถึงแล้วเราอยากมาดูมากเลยก็คือเรื่องของอาหารปลอดภัยแล้วก็การทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาใช่ไหมคะในอดีตเนี่ยเราจะได้ยินว่าอุ้ยบนดอยเนี่ยพอเขาทำการเกษตรกันทีด้วยความไม่รู้เนาะเขาก็จะมีปัญหาการทำไร่เลื่อนลอยมีป่าหัวโล้นมีเขาหัวโล้นบ้างแต่ไม่ใช่ที่นี่แน่นอนนะคะ ถ้าใครรู้จักเนี่ยที่นี่นะคะหรือว่าภูลังกาเนี่ยธรรมชาติอุดมสมบูรณ์สวยงามมากๆแต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าที่เนี่ยมีแต่รีสอร์ทใช่ไหมคะจริงๆไม่ใช่นะคะที่นี่เนี่ยยังเป็นแหล่งอาหารปลอดภัยมีอาหารหลากหลายชนิดมากๆวันนี้ก็เลยจะมาคุยกับผู้ปลูกอาหารปลอดภัยกันค่ะพี่อิสระนัดเขาไว้แล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่อิสระ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเราเมื่อก่อนเราปลูกข้าวโพดอะไรเงี้ยก็คือพูดกันตามตรงเราปลูกข้าวโพด ทีนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราประสบปัญหาหลายอย่างสารพิษตกค้างนี่สำคัญนะครับ
ข้าวโพด สารพิษตกค้างเราก็ใช้พื้นที่เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราก็เลยปรับเปลี่ยนนะครับมาปลูกพืชใช้พื้นที่น้อยนะครับเนาะแต่มีผลผลิตมีรายได้ที่ ใกล้เคียงหรือบางครั้งก็จะมากกว่าด้วยซ้ำไปกับอาชีพเดิมที่เราทำอยู่นะครับ
อย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้อะไรอะคะ
ครับเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ ครับที่นี่ก็ตอนนี้ที่เราปลูกอยู่ก็จะมี
ค่ะ
องุ่นนะครับเนาะซึ่งเราก็ทำ ผมเป็นเกษตรกรในส่วนขยายนะครับของ โครงการหลวงศูนย์ปังค่านะครับ
อ๋อ
ก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาส่งเสริมเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงอาชีพนะครับเนาะเจ้าหน้าที่เขาก็จะเข้ามาชักจูงมาช่วยเชิญชวนไม่ใช่ชักจูงนะคือเชิญชวนว่า
ค่ะ
เขามีพืชส่งเสริมนะที่ใช้พื้นที่น้อยนะแต่ทำให้เรามีรายได้ ในปริมาณที่ ไม่ได้น้อยกว่าอาชีพเดิมที่เราทำอยู่อะไรประมาณนี้
อืม
ก็มีโอกาสไปอบรมนะครับอบรมแล้วก็ไปดูงานกับโครงการหลวงนะครับ6 ปีแล้วครับปีนี้เป็นปีที่6 แล้วอันนี้เป็นพันธุ์บิวตี้ครับบิวตี้ซิเลตปลูกง่ายนะครับเนาะติดลูกง่าย
6 ปี ค่ะ อาค่ะ
แล้วก็รสชาติก็ออกเปรี้ยวอมหวานนิดๆก็กำลังเหมาะสมกับ รสนิยมของคนไทย
อาค่ะ
ที่สำคัญสุดก็คือมันติดลูกง่ายนะครับ
อา แล้วก็ไม่มีเมล็ดด้วยไหมคะ
ง่าย ไม่มีเมล็ดครับที่เราเห็นอยู่นี่ยังเป็นแบบตัวดั้งเดิมนะครับคือเป็นตัว
ค่ะ
H
อือฮึ
ก็ตัว H เนี่ย ก็จะมีข้อดีอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ข้อดีของตัว H ก็คือใช้ต้นกล้าน้อยนะครับแล้วก็ได้ผลผลิตเยอะกว่านะครับแต่มันก็มีข้อเสียก็คือรูปทรงจะเห็นอย่างนี้นะครับเวลาเราทำงานค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงเราต้องแหงนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรูปแบบตัว
ค่ะ
T ตัว Y ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับเนาะเขาก็ต้อง
ค่ะ
มีข้อเสียนิดนึงก็คือต้องใช้ต้นพันธุ์เยอะหน่อย
อ่า
แต่ว่าการทำงานก็จะง่ายขึ้นเนาะเราสามารถนั่งเก้าอี้แล้วก็ทำ
อ่า
ตกแต่งหรือว่าจัดการในเรื่องของแปลงได้เลยอะไรประมาณนี้ที่สำคัญสุดก็คือเรื่องของการควบคุมในการใช้สารเคมีเนาะว่า
อ่าค่ะ
ก็จะให้เรื่องความรู้นะครับอบรมเรื่องความรู้เรื่องของการใช้ควบคุมสารเคมีว่า เราสารเคมีที่เราใช้ได้คือประเภทไหนบ้างให้ความรู้เรื่องที่สำคัญคือ GAP
อ่าค่ะ
นะครับก็คือ GAP ก็คือเป็นเรื่องการจัดการพืชเนาะตาม การบริหารจัดการพืชที่ดีเนี่ยนะครับเราต้องส่งตัวอย่างไปนะครับให้ศูนย์
อ่า
เขาก็จะวัดเรื่องของการคุณภาพก็คือความหวานแล้วก็สารเคมีที่ตกค้างนะครับ เขาก็จะเช็คหมดนะครับประมาณนี้
อืม
สินค้าหรือว่าพืชผักที่เราส่งไปแต่ละที่แต่ละคนเขาจะมีบาร์โค้ด หรือว่ารหัสสมาชิกอยู่ครับ
ขอบคุณพี่อิสระมากนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเดินดูสักครู่นะคะ
ครับผมครับผม ได้ครับ เราทำอยู่2แปลงเนาะ
ค่ะ
ทำพร้อมกันแล้วก็มีปัญหาเรื่องของการ
อ่า
ตกแต่งลูกแต่งลูกอะไรประมาณนี้ก็
อืม
เลย แบ่งเป็น2ช่วง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ทำออกทีละแปลงอะไรประมาณนี้
ตลอดระยะเวลา 45 ปี ปตท.ไม่เคยหยุดที่จะยึดมั่นในภารกิจการสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศ ควบคู่ไปกับการดูแลสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม พร้อมเคียงข้างสังคมไทยในทุกวิกฤต ปตท.พร้อมเป็นพลังและปลุกศักยภาพผู้คนในทุกมิติ พร้อมนำทุกคนมุ่งสู่อนาคตที่ดีและยั่งยืนในวาระครบรอบ 45 ปีนี้ ปตท.จึงตั้งใจมอบบทเพลง เธอคือพลังของฉัน ถ่ายทอดโดยนักร้องขวัญใจคนไทยทุกเจเนอเรชันได้แก่พี่เบิร์ดธงชัยและอิงค์วรันธรเพื่อเป็นเสมือนคำขอบคุณ และถือโอกาสชวนทุกคนมาร่วมเป็นพลังให้กันและกัน โดยเนื้อหาของเพลงได้รับแรงบันดาลใจมาจากแนวคิด จุดพลังชีวิต ขับเคลื่อนอนาคต สะท้อนวิสัยทัศน์ของปตท.ที่มุ่งมั่นสู่ธุรกิจพลังงานอนาคต และธุรกิจที่ไกลกว่าพลังงาน ด้วยความตั้งใจที่จะเป็นองค์กรของคนไทย และมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนไทยทุกคนอย่างไม่หยุดยั้ง เราลองไปฟังตัวอย่างเพลงนี้กันดูนะครับ
วันที่ยิ้มหรือมีน้ำตา เรายังเดินทางมาข้างๆกัน แม้ปลายทางที่ฝันนั้นยังอีกไกล อาจจะมีบางทีที่เรา เหนื่อยล้าทั้งหัวใจ แต่รักประคองเราไว้ให้ผ่านคืนวันมืดมน ทุกๆวันที่มีแรงยืน ทุกๆคืนที่มีแรงพอให้ก้าวไปต่อ ก็เพราะฉันมีเธอ จุดพลังให้กันและกัน จากวันนั้นที่เดินร่วมทางร่วมสุขร่วมทุกข์ล้อมรวมกันเป็นหนึ่งหัวใจ จ พลังให้ใจที่มีจากวันนั้นสู่วันพรุ่งนี้ที่แสนไกล เดินก้าวไปด้วยลมหายใจเดียวกัน
ตอนนี้นะคะเข้ามาอยู่ในโรงเรือนแล้วค่ะ เราก็อยู่กับพี่นายนะคะ
ค่ะ
เป็นเจ้าของโรงเรือนเมลอนแห่งนี้ค่ะ พี่นายคะเมื่อกี้คุยกันพี่นายบอกว่าเป็นเกษตรกรเมลอนหน้าใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะหน้าใหม่
เพิ่งปลูกได้นะคะ
รอบที่สองเมื่อก่อนจะปลูกข้าวโพดค่ะปัญหาก็คือว่า
ปัญหาคือ
<laughs> หนูเยอะ <laughs> ค่ะเยอะมากปีที่แล้วเนี่ยประสบมาคือ กินไป100กระสอบ
เพราะฉะนั้น
คือจุดเปลี่ยนที่จะต้อง หาอะไรที่ว่ามาทดแทนไหม จากที่เราคือขาดทุนเยอะเข้าไปกลุ่มของเกษตรกรของอันนี้โครงการหลวงแต่พอดีอาจารย์เขาก็ให้คำแนะนำ
อ๋อค่ะ
ทีนี้ก็เลยก็
โอ้ จังหวะเหมาะเลยนะคะ
ค่ะจังหวะเหมาะอันนี้สีเขียวอันนี้สีส้มค่ะพันธุ์นี้สีส้ม
อันนี้สีส้ม
Port Orange ค่ะ
อ๋อ สีส้มกับสีเขียว
สีส้ม
ค่ะ
สีส้มนี่ลายจะไม่ค่อยสวยเหมือนสีเขียว สีเขียวลายตะข่ายจะชัดกว่าจะมีลายก้น กว้างแบบนี้ทำไมเมลอนถึงมีราคาเพราะ ประการแรกคือเราทำมันยากใช่ไหม
ค่ะ มันมีความยากยังไงบ้างคะ
การ ใช่ การปลูกเราก็ต้องดูระบบน้ำ แล้วเราก็ต้องดูลำต้นบางทีลำต้นเราปลูกได้สวยแต่แขนงมันไม่ยาวพอแขนงไม่ยาวปุ๊บมันก็
ค่ะ
ลูกเล็กออกมามันก็จะฝ่อหมดอย่างกรณีชุดนี้เสียหายไป200กว่าต้น
ค่ะ โอ้
200 <laughs> กว่าต้นที่เราเห็นนี่ก็คือ
กว่าจะได้เป็นลูกแบบนี้นี่ก็
ใช่กว่าจะได้เป็นลูกแบบนี้แล้วมาขั้นตอนสุดท้ายคือเราต้องทำความหวาน
ต้องทำความหวานด้วย
ถ้าความหวานไม่ได้มาตรฐาน เรา
เจ้าหน้าที่ก็จะไม่รับไป
ก็ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือขายไม่ได้ขายให้โครงการหลวงไม่ได้
ถูกต้อง ใช่ใช่อันนี้คือขุยมะพร้าวค่ะ
ขุยมะพร้าว
ค่ะ มันจะมีขุยมะพร้าวหยาบและขุยมะพร้าวละเอียดค่ะมันจะมีสองชุด
ก็จะป้องกันพวกโรคจากดินได้ด้วยแล้วก็สารอาหารนี่มาจาก
ค่ะ มาจากน้ำหยดนี่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นระบบที่ทางโครงการหลวงเขามาดูแลให้
ค่ะ ใช่ค่ะเราตั้งระบบไว้แล้วถึงเวลาเราก็ตั้งเวลา เพราะมันต้องกินเป็นเวลาใช่ไหมเลยเวลาปุ๊บจากได้สารอาหารกลายเป็นน้ำเปล่าโดยมากถ้าเราเจอ โรคพืช
อย่างนี้
ได้ใบจุดนี้
ค่ะ
เราใหม่เรายังไม่รู้ว่าอันนี้คือโรคอะไร เราก็จะเชิญเข้ามาให้คำปรึกษาเราว่าอันนี้คือโรคอะไรแล้วเราต้องใช้ ใช้ ยาตัวไหนมั่ง โตเต็มวัยละแต่ที่นี้เราต้องดูเราต้องรอเวลาครบกำหนด
ค่ะ
ค่ะครบกำหนดเก็บ เพียงแต่เราต้องมีเวลาให้มันใส่ใจกับมัน
คืออาจจะไม่ได้แบบว่าเดินขึ้นดอยปีนดอยไปตัก
ต้องคอยสังเกตใช่ ไม่ได้แล้วช้อปปิ้งไม่ได้แล้ว <laughs> ค่ะ
อ๋อแต่เราก็จะต้องมาดูแลเขาทุกวัน
ใช่เราต้องคอยสังเกตเพราะว่ามันเป็นพืชที่อ่อนแอ แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เป็นโรคมันช่วงนี้มันเป็นน้ำค้างเยอะมันก็จะเป
อ๋อ็
นโรคน้ำค้างอีกหน้าฝนมันก็จะเป็นโรคเน่า
หนึ่งต้นนี่มีกี่ลูกคะ
หนึ่งต้นหนึ่งลูกค่ะเห็นไหมโดดโดด
อ๋อ ก็คือต้นก็จะมีผลลูกเดียวเลย
โดดโดดลูกเดียว ค่ะ
200 ต้นก็ 200ลูก
เอาลูกนี้นะ ลูกนี้นะ
ได้ค่ะ
น่าจะ
200ต้น 200
ความหวานขึ้นนะ
เราดูจากอะไรอะคะ
ดูจากใบค่ะ
ใบมันจะ
ใบมันจะเอาสีนี้ละนี่ นี่คือความหวานละ
นี่ได้แล้ว
น่าจะ 2 โล
โอ้
น่าจะ2 โล 2 โล 6
น่าจะได้อยู่นะคะโอ้วันนี้ต้องขอบคุณพี่นายมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เมลอนเราไปทานด้วยแล้วก็ให้ความรู้กับเพื่อนๆเกษตรกรด้วยที่สำคัญก็คือยังเป็นส่วนหนึ่งในการ
ค่ะ
ทำให้สิ่งแวดล้อมที่นี่นะคะดีขึ้นปลูกพืชในโรงเรือนแล้วก็เป็นพืชที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยโอ้วันนี้ดีใจจังเลยค่ะได้มาเจอพี่นายขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
มาที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงปังค่านะคะเราก็พาไปชมการปลูกพืชผักผลไม้หลายอย่างมากซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอย่างในโรงเรือนแบบนี้แหละค่ะอย่างตรงนี้ด้านหลังนะคะก็จะเป็นโรงเรือนมะเขือเทศซึ่งตอนนี้อยู่กับเจ้าของแล้วนะคะพี่อนุชิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ด้านในเนี่ยเราปลูกเป็นอะไรบ้างคะ
เป็นมะเขือเทศโทมัสนะครับ
มะเขือเทศ
ของโครงการหลวงครับ
โทมัสของโครงการหลวงเจ้ามะเขือเทศโทมัสนี่มันคือมะเขือเทศมันจะมีเราได้ยินมะเขือเทศเชอรี่มะเขือเทศราชินีใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
โทมัสนี่มันต่างกันยังไงอะคะ
ลูกมันจะใหญ่กว่าครับลูกมันใหญ่
จะเป็นเขาเรียกมะเขือเทศเนื้อใช่ไหมคะอ๋อ
ครับครับ กินสดอะไรนี้ได้อร่อยครับ
อันนี้เนี่ย คือฟังชื่อปุ๊บอยากทานแล้วแต่ตอนนี้อยากรู้มากกว่าว่าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยพี่อนุชิตถึงมาปลูกมะเขือเทศโทมัสได้คะ
อ๋อเดิมนี่คือพ่อเป็นเกษตรกรของโครงการหลวงอยู่แล้วครับ
อ๋อค่ะ
ครับ ผม ไปทำงานเมืองนอกกลับมาผมก็เลยปลูก
อ๋อ
<laughs> ทำแทนพ่อเพราะว่าพ่อก็แก่แล้วปลูกไม่ได้ละ
อ๋อ แต่คุณพ่อก็ปลูกมะเขือเทศมาตลอดหรือว่าคุณพ่อปลูกอะไรอย่างนี้
ครับครับคือพ่อก็ทำอย่างอื่นบ้างปลูกไอ้ พวกผลไม้บ้างอะไรพวกนี้ครับ
อืม แต่พอเราปลูกอย่างนี้ใช่ไหมคะคือหลายๆคนอาจจะสงสัยค่ะว่าเอ๊ะทำไมพอมาอยู่บนป่าบนดอยอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ปลูกพืชกันแบบเป็นพื้นที่โล่งๆกว้างๆแต่เขาปลูกเป็นโรงเรือน
ครับ
ในมุมมองของพี่อนุชิตที่เป็นทายาทเนาะแล้วก็คลุกคลีกับตรงเนี้ยการปลูกในโรงเรือนมันช่วยยังไงได้บ้างอะคะ
คือมันช่วยได้เยอะครับเราไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรพวกนี้เยอะครับเพราะว่า มันมีมุ้งมีอะไรกลางแมลงพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีครับ
ก็ลดเรื่องของใช้สารเคมีไป
ครับครับ
เรื่องของความสะดวกสบายอะไรอย่างนี้ล่ะคะในการทำงาน
สะดวกสบายคือว่ามันพื้นที่มันไม่กว้างเรา นั่นเหนื่อยมันก็เหนื่อยน้อยลงครับเวลาเราทำครับ
เหนื่อยน้อยลงเดินน้อยลงแล้วเห็นว่าจริงๆข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นนวัตกรรมระบบน้ำหยด
ใช่ครับน้ำหยด
อันนี้นี่เราปลูกประมาณกี่ต้นคะเนี่ยเข้าไปข้างในนี่คือแบบโอ้เป็นร้อยอะค่ะ
อันนี้ประมาณ2,200กว่าต้นครับ
โอ้เยอะมากแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถ้าเรารดน้ำต้นไม้แล้วเราใช้ฝักบัวก็คือ
ครับ ใช่
ไล่ทีละอันเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวนี้เราใช้เป็น
น้ำหยดครับระบบน้ำหยดครับ
ก็คือเปิดก๊อกทีเดียว
ครับครับ
ตั้งเป็นเวลา
ครับ
โอ้สะดวกสบายมากเลยนะคะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วคือมันมีการควบคุมทุกอย่างไว้หมดแล้ว
ใช่ครับใช่
แล้วอย่างเนี้ยค่ะพี่อนุชิตพวกองค์ความรู้พวกนวัตกรรมพวกการดูแลต่างๆเนี่ยเราได้รับการช่วยเหลือจากทางโครงการหลวงยังไงบ้างอะคะ
บางทีเขาก็เปิดอบรมเราก็ขึ้นไปอบรมอย่างเงี้ยครับสอนวิธีการปลูกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
แล้วพอสมมติอันเนี้ยหลายคนอาจสงสัยว่าเอ้ยทำไมดูข้างหลังมันดูเหมือนมีใบไม้อะไรเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้ก็ถามพี่อนุชิตแล้วแต่ว่าเดี๋ยวให้เจ้าตัวเขาอธิบายดีกว่าค่ะทำไมถึงเป็นอย่างนี้คะ
ครับ อ่า อันนี้คือเรา เปิดใบให้ผลมันรับแดดอะไรพวกนี้เพราะว่าใบมันหนาตัวนี้ถ้าไม่เปิดใบมันจะหนาครับแมลงอะไรพวกนี้มันจะเข้าไปอยู่ข้างในเราไม่สามารถมองเห็นได้ถ้าเปิดแล้วเราจะรู้ครับ ว่ามีแมลงไหมมีอะไรไหมรบกวนไหมอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าจริงๆถึงเราจะบอกว่ามันสะดวกสบายกว่าเนอะปลูกในโรงเรือนแต่ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วไม่ดูแลนะคะก็ต้องมาดูแลทุกวันเหมือนกันเพียงแต่ว่าความหนักหน่วงในการดูแลเนี่ยอาจจะน้อยลงอาจจะแค่มาเนี่ยดูแลนิดๆหน่อยๆตัดแต่งกิ่งแล้วตอนนี้ก็คือรอเก็บผลผลิต
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
พี่อนุชิตบอกด้วยนะคะว่าเวลาเก็บผลผลิตเนี่ยเขาจะต้องมาเอาไปตรวจสอบก่อน
ครับตรวจสารตรวจสาร
วิเคราะห์สาร
สารตกค้างอะไรพวกนี้เพราะว่าโครงการหลวงก็ต้องเอาไปตรวจถ้าไม่ผ่านก็ไม่สามารถเก็บผลผลิตได้อย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าถ้าสมมติผ่านปุ๊บ QC ผ่านก็จะรับซื้อไปทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะสนับสนุนผลงานของพี่อนุชิตนะคะแล้วก็เกษตรกรโครงการหลวงเนี่ยนี่เลยมะเขือเทศโทมัสเขาบอกว่าอร่อยมากค่ะ ตอนนี้มาอีกแปลงหนึ่งแล้วนะคะทุกคนได้ทายว่าเป็นแปลงอะไรนี่เห็นไหมคะ ผลอย่างเงี้ยนะคะ อยู่บนค้างแบบนี้ก็ต้องเป็นเสาวรสแน่นอนค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่เสงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เสงเป็นเกษตรกรนะคะ ปลูกเสาวรสมาหลายปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับประมาณ ปลูก3นี่ล็อตที่3
แล้วที่3
แต่ว่าล็อตหนึ่งก็คือใช้เวลา2 ปีก็
6 ปี
ครับครับเข้าปีที่5ครับนี่ครับปีที่ 5เราเข้าใจ
เข้าปีที่ 5อ๋อ
นโยบายของการหลังคือเราปลูกน้อย
ค่ะ
ปลูกไม่ต้องเยอะไม่เหมือนสมัยก่อนเราปลูกข้าวโพดเป็นดอยเป็นดอยมันไม่คุ้มค่าแล้วก็ใช้สารเคมีเยอะอันนี้เรา
อา อืม
สามารถควบคุมได้เราปลูกแค่200 ต้นเนี้ย
อืมอืม
ใช้ต้นทุนน้อยใช้แรงงานน้อยแต่ผลผลิตออกมามันก็คุ้มค่าตลาดต้องการเยอะคืออันนี้เราสามารถ
อา
รู้ราคาล่วงหน้าได้ว่าราคาต้องอยู่ประมาณเท่านี้เท่านี้คงไม่หลุดไปเท่านี้นะอย่างน้อยๆก็
อืม
ยังดีกว่าปลูกพืชอย่างอื่นคืออันนั้นเราไม่รู้ราคาเลยปลูกแบบตาสีตาสาปลูกไปอะไรแบบเราไม่รู้ว่าถึงเวลาเก็บเกี่ยวเราจะได้ราคาขนาดไหน
อา หรือจะมีใครมาซื้อหรือเปล่าอ๋อ
ขึ้นใช่ขึ้นอยู่กับพ่อค้าคนกลาง
อ๋อ
เขาซื้อเท่าไหร่แล้วก็ไม่สามารถเรียกร้องได้เนาะเขาจะส่งเสริมว่าเกษตรกรขายอะไรบ้างอย่างเช่นเสาเหล็กนี้ก็โครงการหลวงเขาหามาจากแปลงเกษตรกรคนอื่นที่เขา
อา อืม
ไม่พร้อมปลูกคือเขาไม่ปลูกแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ก็ ใช้เหล็กนี้ค่อนข้างต้นทุนสูงพอดีมีโครงการหลวงเขาส่งเสริมกับ
อืม สนับสนุนให้อาค่ะ
มาเป็นของโครงการพอเราใช้สารเสร็จปุ๊บนี้ สารบางตัวคือเราต้องให้ระยะเวลาที่ว่าการตกค้างของสารนั้นๆคือ
อา
แล้วแต่ขึ้นอยู่กับสารตัวนั้น
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ทำเสาวรสเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่จริงๆเราก็ปลูกอีกหลายอย่างมากๆอืม
ครับคือปลูกพวกไม้ผลยืนต้นมีเงาะมีลิ้นจี่ เสริมกันมาก็คือมียางพารา กลางคืนเรากรีดยางกลางวันเรามาดูตรงนี้แทบจะไม่ได้หลับได้นอน
มียางพาราด้วย โอ้โฮ
<laughs> จากเมื่อก่อนกับตอนนี้ก็คือว่าดีขึ้นดีขึ้น การใช้ชีวิตการ มีรายจ่ายในครัวเรือนเราไม่ได้บกพร่องเท่าไหร่ สมัยก่อนนี้เราปลูกข้าวโพดหรืออะไรที่มันเป็นพืชล้มลุกปีต่อปีรายได้เราจะมีปีต่อปี แต่ตอนนี้เรา มีตลอด
อืม
ช่วงนี้เรารอสับปะรดดูสับปะรด ช่วงลิ้นจี่เราก็ได้ลิ้นจี่ช่วงเงาะเราก็ได้เงาะ
อืม
พอเงาะเสร็จปุ๊บมันก็เราก็มาดูตรงนี้ต่อความเหนื่อยแล้วก็ลดลง มีเวลา ใช้ชีวิตกับครอบครัวเยอะขึ้น
อืมค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจที่พระองค์ท่านก็เป็นห่วงประชาชนเป็นห่วงราษฎร แกไม่ทิ้งแกพยายามหาอาชีพส่งเสริมให้หลายอาชีพตามบริบทของ พื้นที่นั้นๆเนาะ พื้นที่นี้อาจจะเหมาะสมกับการปลูกพวกเมลอนมีไอ้พวกนี้ก็ทางโครงการหลวงก็จะส่งเสริมตามพื้นที่ตามภูมิอากาศ
อา ค่ะ
มีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของ องค์พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แล้วก็ ต่อไปนี้ก็โครงการหลวงเขาก็ดำเนินการตาม พระราชดำริของแก เรื่อยๆครับ
อืมค่ะ
ประมาณนี้ครับพูดถึงว่ามันเปรี้ยวมากก็ไม่มากนะครับ
อะฮะ
รอให้มันสุ
อา
กแล้วก็บ่มมันนานๆหน่อยมันจะมีความหอมมัน
อืมมีตรงไหนบ้างคะ
เปรี้ยวและอมหวาน อันนี้รอบแรกนะครับนี่ใกล้สุกแล้วรอบแรก
อา
อันนี้จะเป็นพวกแมงวันทองเจาะเพราะว่าเราปลูกรอบแรกเราไม่ค่อยได้ดูแลมันเนาะเพราะมันยังมันน้อยอยู่ใช้สารบางตัวที่มันให้
อืม
ไม่อันตรายแล้ว ระยะการตกค้างมันสั้นๆนี้พอได้อยู่แต่มันไม่สามารถ ฆ่าไอ้พวกหนอนพวกอะไรได้
อา
แมลงวันทองก็ไม่ได้แล้วก็ต้องล่อมันออกจากแปลง อันนี้มันสุกแล้วเนี่ย
อุ๊ยอ
พอสุกนี้
ติดมือมาเลยค่ะ
แค่เรา จับปุ๊บมันก็จะร่วงละ
อืมอันนี้สุกแล้ว
สุกแล้วไป เอาไว้ไม่ต้องบ่มแค่เอาไว้ สัก 4-5 วันก็จะหวาน
อืมโอ้มันมีเทคนิค
ผิวก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง
ต้องเป็นสีม่วงถึงจะกินได้อาค่ะ
ครับ ตรงนี้ น่าจะมีลูกอยู่ ส่วนบนยังไม่ติดลูกอันนี้ต้องถ้ามันดกจริงๆต้องเดือนมีนาเมษาพูดถึงว่ามันเยอะแล้วทีนี้ มันก็จะไม่ค่อยใหญ่
อาค่ะ
ไม่ค่อยได้เกรด น้ำหนักไม่ค่อยดีก็เลยน่าจะเด็ดทิ้งบ้างลูกที่มันไม่สวยแมลงวันทองเจาะเสียรูปแล้วก็เอาทิ้ง
อาได้ค่ะ
<laughs>
อันที่จริงแล้วนะคะคุณผู้ชม คนกับป่าสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน เหมือนกับที่พี่น้องเกษตรกรภายใต้การดูแลของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงปังค่าเหล่านี้ ที่หันมาทำการเกษตรแบบปราณีต ใช้พื้นที่น้อยแต่มูลค่าสูง เน้นการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่เพียงแค่ให้ชุมชนอยู่รอดเท่านั้น แต่เพื่อให้คนไทยได้มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์สืบไป และมีอาหารที่ปลอดภัยอีกด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ